พี่ยังไม่มีเกาะเลย
แป๊บนึงเปียวขอสองหน่อยค่ะ
ไม่ได้หรอก พี่ก็มีกระเป๋า เกาะก็ไม่มี
มันอยู่ตรงถังน้ำมันน่ะ เปียวหน่อย
มันอยู่ตรงไหน
มันอยู่ตรงถังแล้วเหรอ เอาครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับผมประยุทธ์นะครับ
โอ้ย ไม่มีผมคอยบอกเลย ห้ามพูดเรื่องประโยชน์เลย <laughs> ไม่พี่ไม่เจอของเลย พูดอะไรกันเนี่ย
วินั่นไงพี่ศัตรู
อุ้ยพี่มีเก็บเสียงด้วยเนี่ยเออสวยงามเราบุกได้ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีด้านข้าง พี่ว่าเราโดนลุมอ่ะเราขับรถหนีกันไหม
ไปขับรถเลย
ไปน้องนำไปเร็วเร็วหนีไป เนี่ยตรงด้านซ้ายเนี่ยมี
ใครมา
ไปไหนก็ไป
ใครมา
ไปไหนก็ไปเลย พี่จะตายแล้ว อุ้ยเร็ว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 รถตุ๊กตุ๊กไป อุ้ยด้านหน้าก็มี
ใครมาขวาง
ด้านหน้าก็มีไปขึ้นเขาก็ได้ ไม่ต้องไปนาน ลงก่อนแล้ว
ลงทำไม
ไม่ปลอดภัย
เอาแล้วกูเห็นแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่พาผมมามั่วอะไรเนี่ย
<laughs> ไม่ได้พามา เราจะไปยังไงดีอะวิ่งขึ้นเขาเนาะ พี่คือนั่นไง
มันไม่เหมือนกับพี่สาว
พี่ไม่มียาน เรียบร้อยครับน้องโชคดีติด1 ใน 15ให้ได้นะ นี่แหละปัญหาที่จะติด1 ใน 30เนี่ยพี่ว่าต้องแบบหามุมแบบหลบซ่อนจน15คนสุดท้ายอะ
เอาแล้วพี่
ไม่ติดไม่ติดกระโดด เนี่ยมีคนอยู่บนเขาตรงนั้นน่ะ อีกฝั่งหนึ่งของสะพานเมื่อกี้มีคนยิงพี่ด้วย มีเสียงรถนึงเหรอ มันขับรถตุกๆน้องปะเนี่ย โอ้ยเดือดกันใหญ่ ไม่ใช่ โอ้ยแต่ไปละ โอ้ย1 คนเอง ก็ตามท่านเท่าที่ท่านผู้ชมเห็นนะก็ก่อนหน้านี้ที่เล่นก็มี
มึงโผล่มาดิวะไอ้ป๊อต
ฮ่าๆอีกหลายรอบเลยนะ ซึ่งก็คือผมไม่ได้อัดไว้ไงคำฮาตลกๆท่านผู้ชมชอบแล้วก็ เอ้ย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  อีกนิดเดียว โอ้ยเหลือสอง เหลือสอง เกือบแล้ว ก็ได้นะแต้มพี่บวกปะเนี่ย โอ้ย <laughs> จาก